คืออั่นพันธุ์ข้าวเนี่ยเพิ่นก็เอามาลงปุ๋ยเพิ่นก็เอามาลงไว้แล้วบัดนี้คันสมาชิกอยากได้นี่ซุคนนี่สิมาซื้อเอานี่จากนี่หมดค่ะ
ขายข้าวให้สหกรณ์ดีหม้องใดดีคือเพิ่นคืนหัวตันให้ตันละ500แล้วก็บ่ได้ไปขายไกลเพิ่นมารับซื้อฮอดหม้องกับที่โลด
สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.อุดรธานีจำกัด จดทะเบียนเป็นสหกรณ์ประเภทสหกรณ์การเกษตร เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2534 สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เลขที่ 7/1 บ้านท่าตูมหมู่ 11 ตำบลหมูมุ่น อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่บนถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่ 8 ขาออกจากจังหวัดอุดรธานีไปจังหวัดหนองคาย และมีสาขาให้บริการแก่สมาชิกในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีกว่า 12 สาขา
ผมนายสมชายเรืองวลัยประธานสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาด ลูกค้าธกส.อุดรธานีจำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์การเกษตรขนาดใหญ่มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 105,000 กว่าคน เพื่อทำการผลิตและการเพาะปลูกสินค้าเกษตรให้สกต.อุดรธานีจำกัด โดยทำการผลิตสินค้า ที่มีคุณภาพเพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาดสินค้าปลายทาง ทางสกต.เราก็ได้มีการเชื่อมโยงกับ สหกรณ์ในท้องถิ่นและก็ในต่างจังหวัด ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ในฐานะที่ผม ได้เป็นประธานสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.อุดรธานีจำกัด มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่หน่วยงานภาครัฐ อย่างกรมส่งเสริมสหกรณ์ ได้ เป็นพี่เลี้ยงคอยแนะนำส่งเสริมด้านการดำเนินธุรกิจและสนับสนุนกิจการต่างๆของสหกรณ์เป็นอย่างดีทำให้ เกษตรกรและสมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น อย่างยิ่งและก็มีความมั่นคงในด้านอาชีพทางเกษตรมีความเป็นดีอยู่ดีและก็ทำให้ครอบครัวอบอุ่น มีความสุขในครอบครัวครับผม
สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.อุดรธานีจำกัด มีการดำเนินธุรกิจเพื่อให้บริการแก่สมาชิก 3 ธุรกิจด้วยกัน ได้แก่ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจรวบรวมผลผลิตทางการเกษตร และธุรกิจแปรรูปผลิตผลการเกษตรและผลิตสินค้า ในด้านธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สหกรณ์ได้จัดหาปัจจัยการผลิตเพื่อจำหน่ายให้แก่สมาชิกอาทิรถแทรกเตอร์ เครื่องตัดหญ้า เครื่องสูบน้ำ เมล็ดพันธุ์ข้าว ปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช มูลค่าจัดหาสินค้ามาจำหน่ายเฉลี่ยปีละไม่น้อยกว่า 200 ล้านบาท ด้านธุรกิจรวบรวมผลผลิตทางการเกษตรจากสมาชิก สหกรณ์รวบรวมผลผลิตที่สำคัญได้แก่ข้าวเปลือก อ้อย และมันเส้นสะอาด ในการรวบรวมมันเส้นสะอาดจากสมาชิกนั้น สหกรณ์รวบรวมเพื่อส่งจำหน่ายเป็นอาหารสัตว์แก่สมาชิก สหกรณ์ผู้เลี้ยงโคเนื้อ สหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนม สำหรับการรวบรวมอ้อยจากสมาชิก โดยสหกรณ์ให้บริการในด้านการขนส่ง การจัดหาแรงงาน บริการเครื่องจักรกลทางการเกษตรแก่สมาชิก สมาชิกที่มาจำหน่ายอ้อยให้กับสหกรณ์จะได้รับเงินสดวันต่อวัน สมาชิกจะได้ค่าความหวานและเงินอื่นๆ เสมือนสมาชิกเป็นเจ้าของโควต้าอ้อยโรงงานเอง ในแต่ละปีสหกรณ์ได้รับโควต้าอ้อยส่งเข้าโรงงานน้ำตาล ปีละไม่น้อยกว่า 100,000 ตัน มูลค่าเฉลี่ยกว่า 100 ล้านบาทต่อปี ในการรวบรวมข้าวเปลือกจากสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปของสหกรณ์จะเปิดรับซื้อข้าวเปลือกจากสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปทั้งปี นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมโยงเครือข่ายกับกลุ่มนาแปลงใหญ่ของจังหวัดอุดรธานี ในช่วงฤดูการผลิตที่มีผลผลิตออกสู่ท้องตลาดจำนวนมาก สหกรณ์จะมีการจัดตลาดนัดข้าวเปลือกเพื่อรับซื้อข้าวเปลือกจากสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปในราคายุติธรรม โดยสมาชิกที่นำข้าวเปลือกมาจำหน่ายให้กับสหกรณ์ในช่วงเปิดตลาดนัดข้าวเปลือกจะได้รับเงินเฉลี่ยคืนเมื่อสิ้นปีบัญชีตันละ 500 บาท ซึ่งในแต่ละปีสหกรณ์สามารถรวบรวมข้าวเปลือกได้ไม่น้อยกว่า 3,000 ตัน มูลค่ากว่า 30 ล้านบาท สหกรณ์มีการให้บริการจัดการข้าวเปลือกโดยนำข้าวเปลือกเข้าร่วมโครงการชะลอการจำหน่ายข้าวเปลือกกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร นอกจากนี้ สหกรณ์ยังได้มีการเชื่อมโยงกับเครือข่ายสหกรณ์ด้วยกัน โดยการนำข้าวเปลือกส่วนหนึ่งส่งให้สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.สกลนครจำกัด เพื่อสีเป็นข้าวสารบรรจุกระสอบ เป็นผลิตภัณฑ์ข้าวสารขนาด 1 กิโลกรัม 3 กิโลกรัม 5 กิโลกรัม และ 40 กิโลกรัม ภายใต้ชื่อแบรนด์ข้าวสารตาเอไลท์และข้าวสารตาเกลียวทอง โดยวางจำหน่ายให้กับสมาชิกและลูกค้าทั่วไป ในร้านค้าของสหกรณ์และตามศูนย์กระจายสินค้าของสหกรณ์ทั้ง 12 สาขา
สมาชิกได้เฮ็ดงานร่วมกับสหกรณ์มีความเป็นอยู่ดีแล้วก็มีความ happy ดีอีหลีดีจริงๆ
อีหลีค่ะ